สวัสดีครับ สำหรับโปรแกรม Microsoft Office Word นะครับ จะประกอบไปด้วย แท็บ Ribbon นะครับ ซึ่งประกอบด้วยส่วน interface ของเมนูต่างๆนะครับ ได้แก่ เมนู Home นะครับ เมนู Home นะครับ เป็น เมนูรวบรวมคำสั่งในการ Copy วาง ตัด แก้ไข รูปแบบฟอนต์ จัดตำแหน่งข้อความ สไตล์ข้อความนะครับ การค้นหาต่างๆนะครับ เมนู Ribbon Insert นะครับ จะเป็นการรวบรวมคำสั่งในการแทรกหน้ากระดาษ นะครับ ตาราง รูปภาพ คลิปอาร์ตต่างๆนะครับ แทรก Header Footer Page Number นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Design นะครับ เป็นการรวบรวมคำสั่งในการ ออกแบบเอกสารเพื่อใช้กับงานต่างๆนะครับ ในส่วนของ เมนู Layout นะครับ ก็จะเป็นการกำหนดค่าต่างๆเกี่ยวกับ Layout ของเอกสาร เช่น ตำแหน่ง Margin ขนาดเอกสาร ลายน้ำนะครับ ใส่สีให้หน้ากระดาษ กำหนดขนาดย่อ นะครับ ระหว่างเส้นบรรทัด การจัดวางข้อความรูปภาพเป็นต้น นะครับ ต่อไปนะครับ เมนู Reference นะ การอ้างอิงต่างๆนะครับ การอ้างอิงต่างๆ เช่น ตารางแสดงข้อมูล หน้าสารบัญนะครับ การสร้าง Index เป็นต้นนะครับ Mailing นะครับ Ribbon Mailing นะครับ ก็จะจัดการเกี่ยวกับการสร้าง หน้าซองจดหมาย Label จดหมายเวียนเป็นต้นนะครับ ริบบอนนี้นะครับก็จะจำเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ การจัดการซองจดหมายจดหมายเวียนนะครับ มาที่ ริบบอนนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ Review นะครับ Review นะครับ เป็นส่วนของเครื่องมือในการตรวจสอบเอกสาร ทั้งการสะกดคำ คอมเมนต์ การตอบตกลง นะครับ การแก้ไขสิทธิ์นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ เมนู View นะครับ ริบบอนนี้ก็จะเป็นการกำหนดรูปแบบการวิวเอกสารในรูปแบบต่างๆ ทั้งแบบเว็บ แบบเลแบบ outline แบบปกติ การซูม การแสดงสองหน้า การเปรียบเทียบ เอกสารอื่นๆนะครับ ที่ข้ามมาเมื่อกี้ก็จะเป็นริบบอนของ Draw นะครับ ก็จะเป็นการ ใช้นะครับวาด เขียนลงไปในกระดาษนะครับ เพื่อ อธิบายนะครับในส่วนของเอกสารต่างๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น ก็ แนะนำนะครับในส่วนของ แถบ Ribbon นะครับ Interface เมนูต่างๆของ Microsoft Office Word นะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ